บ่เคยเข้าเวที
สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกษตรกรนะครับ ช่องอึดเวียก Channel นะครับวันนี้ผมกะอยู่ที่บ้านหัวขัวนะครับใกล้ๆของเก้านี่นะครับ
มาลูกมา
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับผม
มาลูกมา
อยู่ที่คอกของพ่อสนั่นนะครับ ครับผมบ้านหัวขัว
มาลูกมา
พ่อมีซื้อฟาร์มหรือจังไหนวะครับนี่
ยังบ่มีครับบ่มี
อ่าเป็นคอกนะครับคอกควายของพ่อสนั่นนะครับ ที่บ้านหัวขัวนะครับ จะ
หนูเงินเอามาแม่
แนะนำนะครับ ให้ชมควายงามตัวแรกนะครับ เป็น ควายเผือกหรือควายดอนนะครับ อันนี้เขาสีบัวดอนน้ำ มันบ่พ่อ
ก็บ่ได้ขัดน่าจะดอนอยู่
ดอนอยูนบ่ครับอ๋อเป็นสีดอนอยู่
พอมันมันส้นแต่อัน กกยุค่าแล้วมันมันเลยดำ
อืม
แต่ว่านี่ของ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 ที่มันออกมัน
ครับ ครับผม
ดอนเนี่ย ลูกสาว
แม่นี่มีชื่อว่าจังไดครับพ่อ
เอ่อ น้ำฟ้าครับ
แม่ยังนี่ แม่น้ำฟ้านะครับ มีลูกน้อย
ลูกน้อยลูกแก้วขวัญ
โอ้ ลูก เจ้าขวัญ
ครับ เจ้าแก้วขวัญ
เจ้าแก้วขวัญนะครับ อายุหลายปานใดครับ ลูกนี่จักเดือนแล้วนี่
ออกวัน วันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดเมื่อกี้ครับ โอ้ขนคนนะ
ถึงออกวันที่ยี่สิบแปด
ครับ อ่าเดี๋ยวสืบเสื้อสายแม่นะครับ มาจังไดนี่ครับ
ผมก็บ่รู้จักคือกัน
<laughs>
แม่นี่เป็นลูกตัวใดมาแต่ไสผมก็บ่ค่อยรู้
ครับ
แนวผมซื้อน้ำมัน
อ๋อ
น้ำบ้านให้เจ้า
ซื้อน้ำบานนะครับ
ครับ
จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของแม่น้ำฟ้านี่ครับ
ก็ อ่างไงครับ เลี้ยงง่ายหู้
หางใหญ่นะครับ หางใหญ่เลี้ยงง่ายหู
ควายผมบ่ค่อยล่าม
เบื้องลักษณะครับ
แล้วก็ให้ส่งลูกลูก
อ่า
พี่สาวตัวนี้ก็ ห้าม
มีพี่สาวไปแล้วมั้งครับ
ไปแล้ว
ขายไปแล้ว เป็นดอนคือกัน อืม
หลานหลานแก้วฟ้า
หลานแก้วฟ้านะครับ มึงลักษณะควายครับ
เลี้ยงง่ายครับควายแม่
เบิ่งข้างหลังครับ เบิ่งข้างดากเพิ่นนี่
เป็นลูกสอง ยังยัง
เพิ่งลูกที่สองบ่ครับ
นี่แหละตัวที่สอง
นี่ลูกตัวที่สองนะครับ
ยังยังไงได้อีกอยู่ผมว่า
ครับผมยังเบิ่งบ่ออกเนาะครับ เพิ่นยังหน่อยอยู่ แต่ว่าขนเพิ่นเต็มเลยครับ
บ่ได้ขัดบ่ได้ทำความสะอาดเลยเลยบ่เหลี่ยม
ขนหลายครับ บ่ทันได้ทายขนเนาะครับว่า
นะ
ทันได้ทายขน
ยังครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเจ็ด
อ่า
เพิ่ง เพิ่งได้จักมือ ว่าออกวันที่ยี่สิบแปด
สิบตัวมือ
สิบกว่ามือ
สิบกว่ามื้อ
ยังบ่ทายผล
ควายสิมี
แปดครับ
ครับผมถามเป็นความรู้เพราะว่าผมบ่เคยเลี้ยงมาก่อนการถ่ายขนของควายนี่ครับ สิประมาณจักเดือน
โอ้ โดนอยู่ผมก็
สี่เดือนนะครับอ๋อ
บ่รู้คือกัน
สี่เดือนนะครับควายจะถ่ายขน
สี่ห้าเดือนสี่ห้าเดือนเป็นคน
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณสี่ห้าเดือนครับ
ใหญ่เลย กล้วยใหญ่คนน้ำนมล้นเลย
อืม
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพนำเด้
แม่น
ถ้าสุขภาพดีก็
ครับ
แล้วก็สมบูรณ์นั่นละว่าถึงสมบูรณ์นี่สี่ห้า
โลนไว
อ่าความสมบูรณ์
เดือนนี่เปลี่ยนแล้ว ครับ
ถ้าสมบูรณ์ถ้าอ้วน
ครับความสมบูรณ์ นะครับ
น้ำนมแม่ดีก็
นี่แม่แม่กำลังทายแล้วนี่
ทายพร้อมที่เข้าตัวที่สามน่ะมัน
แม่ทายผลพอ
แม่ทายขนพร้อมนะครับ
ติดสอดแก้วฟ้าเขาไปเยอะโตอยู่
สอดแก้วฟ้าอีกนะครับนี่ในอนาคตต่อไป
คิดว่าแก้วฟ้า
ครับผม
ก็รอรอเพิ่นขึ้นนะครับประมาณ บ่เกินเดือนหรอกมั้งขึ้นเนาะ
รอบสองไปทับ กินรอบแรกกินไปก่อน
รอบแรกที่ฉีดยาบำรุง
ครับ ลักษณะการขึ้นหรือว่าการเป็นสัด ของควายนี่เราละสังเกตจั่งใดครับ
สังเกต ก็ ว่าบ้านๆเขาสังเกตเบิ่ง
ครับ อวัยวะเพศของเขามันจะมี
กับอวัยวะเพศ มันสิบวมเป่ง
มันจะบวมเป่งครับ
บางตัวก็มีน้ำน้ำน้ำเมือก
มันจะมีเมือกสีขาว ครับสีขาว
แต่บางตัวก็บ่มี
บางตัวบ่มีนะครับ
ส่วนมากผมสิอาศัย เล็กน้อย
อาศัยเถิกน้อยนะครับ
ครับ
อืมให้เพิ่น
จับสัตว์ให้
อ่าจับสัดให้นะครับ
เป็นนี่คือดีที่สุด
ครับผม
เฮาเฮาเบิ่งเองเฮาบ่ค่อยรู้ดอกบางครั้งเฮาเบิ่งเองมันมันสิบ่นิ่ง
อืม มันจะบ่นิ่งนะครับ
ถ้า เพราะว่ามัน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 บ่มักงัวน้อยควายน้อยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิซน ถ้ามันขึ้นคักๆขึ้นอีหลีนี่
อืม ครับ
มันสิให้ยืนเลยสิยืนให้โก้มเลย
ครับผม
ให้คว่ำเลย
อันนี้คือลักษณะเขาพร้อม
แสดงว่า ครับ
เขาพร้อมนะครับ
เราต้อง สังเกตให้หัน
สังเกตนะครับ ลักษณะอาศัยสังเกตแบบนี้เอานะครับ
ครับ ก็เลยพยายามหา
ครับผม
ควายเถิกน้อยไว้ตัวหนึงนั่นแหละ
ควายเถิกน้อยไว้ครับ ในคอกนะครับ
เพื่อที่จับสัตว์
ครับผม
กล้วยบ้านๆพัฒนาเอา
ครับผม เป็นสายพัฒนานะครับ
ครับ
ความสูงอยู่เท่าใดครับนี่
ร้อยสี่สิบแปดครับ
หนึ่งร้อยสี่แปดนะครับ ผมก็บ่ได้เอาตลับเมตรมานำอยู่ในรถ
อยู่นี่ก็มี ผม
นี่นะครับ
ผมก็บ่รู้จักว่าวัดพากันวัดจังไดผมวัด นี่ขึ้นมานี่แหละประมาณ
ครับจากขึ้นมานี่ให้เสีย
ลองลองมาวัดนี่เหรอ
เสียเอ
เราจะรับเมียมาไป
ก็มันก็จะได้รู้นะ
เราจะรับเมียมาไป
แต่ละเม็ด
อ่า
อยู่ในถุงมาได้เหรอ
แม่นบ่ฮอดสี่สิบแปดอยู่บ่ฮะ
ครับบ่รู้อ่ะก็ก็วัดแบบเอายืนยืนเที่ยงๆเด้มัน
อ่ะเดี๋ยว น่าจะประมาณสี่สิบห้าได้ เฮ้ย
เดี๋ยววัดความสูงนะครับ วัดความสูง
เป็นวัดจังไหนเนาะ
มัดนี่ละยอยอใจละยอยอ
วัดนี่สิละครับผมเพราะ
เดี๋ยวไม่มาแทกเลยสี่สิบแล้วประมาณสี่สิบห้า
ประมาณ
ประมาณสี่สิบห้า
ครับประมาณ
สี่ห้าสี่หกนี่แหละ
ประมาณ
ครับร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวกขั้นเกินร้อยสี่สิบนี่ก็คืองามแล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อคือว่าจุ่มโซ่แล้ว
<laughs> ให้ขี่น้ำบ่ครับนี่
ฮะ
เพื่อนให้ขี่ขี่หลังน้ำบ่
บ่ครับบ่
บ่
กล้วยกล้วยที่ผมนำเขาน่ะผมบ่กล้าจักตัวเพราะว่ามันตัวใหญ่
บ่กล้าบ่ครับ อ๋อ
แต่ว่ากล้วยน้อยอยู่ขวาผมขี่ได้หมดทุกตัว
ขี่ได้เบิดนะครับ
ครับ
<laughs>
ยอยอยอใจละยอยอยอ เอาตัวไม่เพิ่น
อ่าชมตัวต่อไปครับ
แก้ว เขาได้บ่เขาพี่บ่ ตัวนี้แม่แก้วตา
แม่แก้วตานะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับ แม่แก้วตา เป็นแม่สาว
ลูกลูกสามครับลูกสามในท้อง
ลูกสามแล้วนะครับลูกตัวที่สามในท้อง
ครับ
อ๋อครับผม อันนี้ก็เป็นควายบ้าน
กล้วยที่พัฒนาได้หรอครับ
ครับพ่อ ควายพัฒนาได้
อร่อย
ความสูงนี่
ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้น
ครับประมาณร้อยสี่สิบห้าพอๆกันกับ
ครับครับ
เมื่อกี้นะครับ
น่าจะ
ตัวใหญ่คือกันสูงใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นควายขนสีขาวนะครับ
ครับ
ควายขนสีขาวมีอ่องข้อนะครับ มีอ่องข้อเบื้องเล็บครับ
บ่ได้ ถ้าถือน้ำประปาให้ สิงามยอดยอดยอด
เอิกใหญ่นะครับ
ตื่นแขกตื่นกล้อง ไม่เคยเขากล้อง
นี่เอิกใหญ่ ครับ โอ้หางงามครับหางใหญ่
อ่างไง
หางยาว เป็นกกหางครับ
ลูกก็
หางยาว
จองไปแล้วได้ลูกนี่ ลูกไส้แล้ว ยานมเขาจะจะมาเอา
ลูกจองแล้วบ่ครับ
ถูกจองไปแล้ว
ถึกจองไปแล้วอยู่ในนี่บ่ครับ
ครับ
แม่ผสมกับตัวใดบอกเขาเจ้าแน่
แม่ ผสมกับปังแปดริ้วครับ
แม่ผสมปังแปดริ้วอยู่แม่นบ่ครับตอนนี้
ครับท้อง ประมาณหกเดือนแล้วมั้งครับ
ตาเพิ่นเป็นหยังครับพ่อ
ตาเสียดเหี่ยวใส่มันมันบวม เอายาเป่าบ่ทัน
อืม ครับ
แต่ว่าก็มองเห็นอยู่ มองเห็นก็ พอฟังๆ
อืม
ก็มองเห็น
ครับ อยู่ในท้องนี่ปัง
ครับปังไป
ครับแล้วตัวที่จองอยู่เด้ครับ
ลูกเก่าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ
เวลาไปไล่ บักซุปเปอร์เทียนมาเลยแล้ว
ลูกเก้าเจริญ ซุปเปอร์เทนบ่ครับชื่อลูกเพิ่น
ตัวนั้น ตัวตัวนี้ขี่ได้ แต่ว่า
หูนะครับ
คันเขากล้องจักเดียว
<laughs>
ตัวนี้กินยาดีบ่ต้องห่วง
กินยาดีนะครับ
ปานแท็กเตอร์
<laughs>
ปากยังไง ตัวนี้โดนจองไปแล้ว
นี่ลูกชายเพิ่นนะครับ
เสียน้องบัวลำพู
เสียหนองบัวลำพูมาจองไว้นะครับ ลูกเก้านะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับ
เพิ่งได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนป่ะครับนี่
เจ็ดแปดเดือนนี่แหละมั้งครับ
เจ็ดแปดเดือน
ออก ออกเดือนใดผู้
จำได้ป่ะลูก
ยี่สิบแปดธันวาบ่ วันที่เท่าไหร่
ประมาณประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อืมนี่ครับ ลูกเก้าเจริญนะครับ สังเกต เพื่อนบอกว่าให้เบิ่งที่ จอมหรือขวัญ
อืม
นะครับสิอยู่ใต้ตา ขอนไปทาง ทางซ้ายมือผม ครับลูกเก้า
เขาจะวางสั่นบ่ผมกับบ่รู้จักคือกันเด้นี่
เพื่อนวางสั่นเลยครับ
มีมีบ่สั่นมีอีต้น
มีครับมี
ทำแรงไว้อีกเร็วแรงไว้เพิ่นเห็นอีกเร็ว
อืมผมกับพึ่งพึ่งพึ่งมีเก็บความรู้เด้
<laughs>
แรงมาแรงมา
บ่ได้สังเกตนะครับ
ครับ
เว้าเรื่องดากเนี่ยว้าบักนี่สุดยอดเลย
อืม แข้งขานะครับ ไล่มาอีกลูกอ่าไล่น้องออกมาอีก
พอจูงแมนไปพุ่นปะจูงแมนออกไปไกลเดี๋ยวมันจะนํไป
กินยาอย่างเดียวได้อเพิ่น
ตบไปแง่งครับตบไปแง่งมันเสด็จไปหาแมนเลย
มาละมา
ตบไปแง่ง
ลูกชายมัน ยังบ่ขวบปีนะครับ ความสูง ใกล้ซ้ำแม่แล้ว ครับ
เมตรเศษ
เบิ่งไทยนะครับ จาก หำครับเบิ่งไข่ อ่างามนะครับเบิ่งลึง ครับ ติดจองนะครับ แม่ได้ครับจังใดพ่อเอาไว้ หรือปล่อยอยู่ มีคน
เอาไว้เป็นแม่บอกคนครับ
ไว้เป็นแม่บอกนะครับ
ก็ บ่แน่ อนาคตอาจสิ
บ่แน่เนาะครับ
ครับ
อ่า
ตัวแม่ก็อาจสิเปิดอยู่
<laughs> ครับผม
อาจจะเก็บแนวไว้เฮ็ดพันธุ์ก็อาจจะเปิดอยู่ไว้
อ่า
อ่า
เดี๋ยวสนใจจังใดก็ ผมจะฝากนะครับ จะถามคลิปไว้ อ่าถามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าเกษตรกรคนใดอยากแบ่งนะครับ แบ่งของพ่อสนั่นนะครับ
มาเบิ่งก่อน
ไป แต่ว่าให้มาชมอยู่คอกก่อนถึกใจก็คุยราคากันไปเนาะครับพ่อเนาะ
ครับ
มีอีกหลายอยู่ครับ ในคอกเดี๋ยวรอนะครับ
มามาลูกมา
ตื่นแขกเป็นเรื่องธรรมดา
แม่
แต่ว่าอย่าตื่นเจ้าของกับพ่อ
หน้าตางามแต่ว่าส่วนสูง บ้านๆช่วยบ้านๆผิวพรรณสวย
โอ้ เบิ่งผิวพรรณนะครับ ขนงาม
ครับ
ขนหนานะครับงามนี่แม่ทองดำนะครับ อ่าแม่ทองดำ เป็นแม่ของ ทองเหลือง
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่ครับ
เคยผสมกับทองเหลืองได้ลูกอยู่อยู่ฟังคุณครับ
คนละตัว โอ้เคยผสมทองเหลือง
เคยมีลูกกับทองเหลือง
อ่า มีลูกกับทองเหลืองนะครับ
ยังมีผลงานให้เบิ่ง
อ่าผสมกับทองเหลือง เดี๋ยวผม คลิป คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับผมจะไป ถ่ายลูกทองเหลืองนะครับถ่ายลูกทองเหลืองได้ยินว่าอยู่แถวแถวนี้นะครับ ลูกทองเหลือง
เหลือตัวเดียวนี่แหละครับ
เหลือตัวเดียวอาจารย์ครับ อ่าแม่ทองดำ
ยอยอยลายอยอตื่น
อยากตื่นกล้องนะครับผมผมจะเข้าบ่ได้เข้าใกล้นะครับ
บักลาอย่าเต้นอย่าเต้นบักลาอย่าเต้น
อ่าผมบ่ได้เข้าใกล้นะครับ
อันนี้ลูกเจ้าสั้นครับ ก็
จุดเด่นนะครับของแม่ทองดำเท่าที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเขานะครับหน้านะครับ
ผิวพรรณดี
อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีอ่องข้อนะครับ
ลูกบ่ต้องห่วง
สีขาวชัดเจน
สวยทุกตัว
พ่อบอกว่าทรงลูกนะครับทรงลูก งามทุกโตนะครับเบิ่ง เอิกบักพร้าวเพิ่นนะครับ โอ้ ลูก ลูกน้อยนี่ของสั้นป่ะครับ
ครับ
อ่าลูกเจ้าซันนะครับขอนแก่นครับมีใบ
คลอดครับ
อ่ามีใบนะครับ
คลอดวันที่ สามสิบ
เพิ่งคลอดนะครับ
ที่ผ่านมา
อ่าเพิ่งคลอด
ครับ
ทรงลูกดีครับงาม
จองไปแล้ว
ติดจองคือกันครับผม
เจ้านี่ไม่แต่ถือจองเลย
โอ้
ช่วงนั้นบ่บ่ มีหมูหรอว่าก็มาคุ้มเอา บ่เอาอยู่
หมูมาคุ้มเอานะครับ
ไปเลย
เพื่อนให้ชมซ้ำนี่นะครับ แม่ทองดำไปแล้ว เป็นแม่แม่คอกอยู่นี่นะครับ
ผู้ชมเขาเจะมักที่ตายแต่เบิ่งหลายๆ
ครับ ผู้ชมอยากชมนะครับชมควายงามอ่าเมื่อกี้ความสูงสีอยู่เท่าไหร่นะครับแม่ทองดำ
มามามาลูกมา ร้อยสามสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบ่สูงมากแต่ว่าทรงลูกดีนะครับ
มาลูกมา พูดอะไร
เข้าไปไล่ดักแล้ว
โอ้แม่นี่แม่นี่สูงครับ
อะไรแม่
เดี๋ยวผมถอยก่อน
มามา
บ่กล้าออกมา ตื่นกล้อง
เอาลูกมันออกมาพร้อมครับ
ช่วยบ้านๆ
ให้ลูกดอน
ครับเพิ่งน้ำเข่า
อันนี้แม่หยังครับผม
แม่ดอกคูณครับ
แม่ดอกคูณนะครับ นี่ลูกดอนโอ้มีแต่ลูกน้อยๆอยู่นี่ครับ
ครับ เพิ่ง
เพิ่งคลอด
เพิ่งกินเขาได้อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า ลูกนี่ พ่อเป็นไผนะครับ
น้ำหาพ่อบ้านพ่ออยู่
<laughs>
ผมว่ามันนั่นสูง หน่วยการได้ผมก็เลย
อืม
คิดว่าต้องสูง
พ่อมาอยู่น้ำนี่ออกคลอดลูกแล้วบ่
อ่าคลอดได้สิบสี่มื้อผมไปซื้อ
คลอดได้ยี่สิบสี่มื้อนะครับ แม่ดอกคูณนะครับ
อ๋อ
จุดเด่นนะครับของแม่ดอกคูณ พ่อ
ผมว่า น้ำนมเราจาก โอ้ค่อนข้างดีนะครับผมเลย
โอ้ น้ำนมดีนะครับเดี๋ยวผมทายข้างในก็ได้พ่อให้เพื่อนเขาไปเลย เพื่อนอยากอายกล้อง
หนังหนาดีอยู่
หนังหนานะครับโอ้ใหญ่
คิดว่าจะมา ผมคิดว่าจะมาพา พ่อพันธุ์ดีๆน่าจะส่งลูกดีนะครับ
ครับความสูงสิอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับแม่ดอกคูณนี่
บ่ร้อยสามสิบแปดนี่นะครับ
โอ้ทรงสูงกว่าหมู่อยู่ได้ล่ะว่า
บ่บ่ที่ร้อยสามสิบแปด
บ่สูง พื้นสูงซื่อๆบ่
ช่วงนั้นยืนอยู่ต่ำไม่ซื้อ
อืม
ก็สูงก็แม่ท้องดำ
สูงกว่าแม่ท้องดำอยู่ครับ
อยู่ ประมาณร้อย
แต่ว่าประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบครับนี่
ร้อยสามแปด
ประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ผมว่าลูกเรา
มีถุงเท้าขาว
ขาลายไหมผมเลย
อืม เล็บเพิ่นก็งามนะครับ
ครับ
ขาเพิ่นใหญ่
คล้ายๆกับลูกเป็นแก้วขวัญ
ครับ
ผมวานฝาแฝดผมได้ซื้อ
คล้ายๆกัน โอ้โห นะครับ แต่ว่าลูกเพิ่นทรงทรงขายาวเป็นหกโยกอยู่ครับนี่
แม่นขา ขาเงาคือกันครับตัวนั้น
ครับ
สูงสูงก็ตัวนั้นอีกนะ
ครับ แบ่งปัน คือเก่า
ตัวนี้ยังยังยังบ่ทันได้นั่นครับเพราะว่าลูกสาว ลูกสาวจองไปแล้ว
ลูกสาวอันนี้ก็ติดจองคือกัน
ลูกสาวอยู่เฮียนนี่ล่ะเราว่า
ลูกสาวอยู่เฮียน
เอาไว้ให้หนูท่าน
อ๋อ อยากได้ครับผม
ให้ให้ลูกให้ลูกไปแล้ว
อืม ครับ
เป็นของขวัญให้หลาน
เป็นของขวัญให้หลาน
หลานชาย
ครับ
เลี้ยงไว้ถ่าหลาน
ครับ
อนาคตพี่ละตัวพี่ละ คิดว่า
อนาคตครับผม แต่อยาก สูงอยู่ครับผม
ครับผมว่า
ขายาว
น่าจะ
ครับ
สูงกว่าแม่หลายอยู่
คอกนั่น คอกนั่นพ่อสิ ให้เบิ่งอยู่ครับให้ชมอยู่เนาะ
ครับ ชมมาใหม่
เดี๋ยวชม ชมต่อนะครับ
รอรออีกประมาณเดือนหนึงอาจจะเปิดเดือนหนึงหรือสองเดือนให้
มาใหม่ อาจจะเปิด
มีเนื้อมีหนังก่อน
เปิดราคาอยู่เนาะครับ
ครับผม
อ่า
น้ำเข่าไหม
แบ่งปันเกษตรกร รายอื่นที่สนใจนะครับอยากเลี้ยง บางทีเพิ่นเป็นตาอยู่นะครับ
ให้รถทับก่อน ให้ทานก่อน
ที่กว้างครับมีสระ มีสระนะครับทุ่งนา อันนี้เพิ่งมานะครับ พ่อมาใหม่
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ออกมาได้
พอจะออกมาบ่ครับ
งานออกได้เยอะ คือท้ายในนี่รถ
ถ่ายข้างในก็ได้ครับพ่อ คันเพิ่นอยากตื่นนี่
ตัวตัวตัวนั้นตื่นแห้งเพราะว่าเราขี่รถมาไกลพิษณุโลก
ครับ โอ้ มาไกลตัวนี้
ครับ
คือสิบ่ทันมีชื่อดอกเนาะ หรือมีชื่อแล้ว
ไอ้ นี่แหละครับนี่แม่ชบา
แม่ชบานะครับ
ตัวนั้นแม่ใบบุญ
แม่ชบา
เพราะว่า
แม่ใบบุญ
เนี่ย เนี่ยแบ่งเราทับมาให้เราตั้งชื่อไว้ให้เรียบร้อย
เฮียแบงค์ พิษณุโลก
อ้างได้อยู่หรอกมั้งตีเนาะ
ได้ครับผมได้บ่บ่เป็นหยัง
ว่าผมผมขอแบ่งมาจากเนี่ยแบ่ง
อืม เป็นควายขนขาวนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตาแต้ม
หนากว้างดีครับตัวนี้
แก้มจ้ำหน้าผากกว้างนะครับ
ออกไปโชว์เนี่ยตัวงามๆมัน
อ่า ออกโชว์ก็ได้ครับ ออกมาก็ได้
ไอ้โชว์เนี่ยนะ งามงามมีผู้สนใจ
<laughs> ครับผม
ได้ครับ
วันนี้เปิดอยู่กันในราคาได้กัน
ถ้าได้ราคาก็
อ่า คันได้ราคาเนาะครับ อ่า
กันราคาได้กันเปิด
เอามาชมก่อน
พอมีราคาในใจนะครับ
หน้ากว้างดีขึ้น
ท้องว่างบ่ครับนี่หรือ
ท้องไอ้เจ้าเพชรลำพูครับได้เจ็ดเดือนแล้ว
เพชรลำพูเจ็ดเดือน
ครับ
ครับ มีใบเนาะครับ
นี่ใบเรียบร้อยครับ
อ่า ของเพชรลำพูเจ็ดเดือนนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับหนา
ตัวลูกข้าวไง
อ่า
ครับของผู้ใดครับ
ครับ
ดูเล็บครับ
ออกกล้องนะลูก
เอาคำคำคนอีกยังไงเดี๋ยวมาครับผม
โอ้ มีแต่แม่งามๆเว้ย
ใช่ก็ดีขึ้น
ครับ ถ่ายดีครับ
ครับ
พ่อพ่ออยู่ทราบบ่ท้องเที่ยวใดแล้วครับนี่
ท้องแรกครับ
ท้องแรกมั้ครับ
ครับ
ท้องแรกนะครับ
เพิ่งได้เพิ่งได้ฟัน สามเหลี่ยม
เพิ่งได้ฟันสามเหลี่ยม
เหลี่ยมที่สี่เพิ่งโลน ค่อยสาวท้องแรกครับ
ควายสาวนะครับ ท้องแรก ความสูง
ผมคิดว่าสิประมาณ ร้อยสามแปดบวกนี่แหละ
ร้อยสามแปดบวก เพราะว่าเพิ่นยังใหญ่ไปได้อีกนะครับ
น่าจะ ครับ
ครับ ยังใหญ่ไปได้อีก
แต่ว่าร้อยสี่สิบมันสิ จูวิตจูวางพด
<laughs> เอาบ้านหอดไปก่อนครับผม
เห็นบ่
ครับผม
มาวัดวัดวัดดิ
วันหอดไปก่อน
มาวัดให้มึงดิก็อยากรู้คือกัน
นี่เสียสิวัด อ่า
เออนี่ล่ะอยู่ช่วงอยู่เว้านี่ล่ะ
อยากรู้คือกัน ครับผม
เมื่อกี้หลอดตีลงจังหน่อยล่ะย่อยล่ะย่อยย่อย
หางยาว
ย่อยย่อย
หางยาวได้นะครับ
ย่อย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  ย่อยย่อยต้องเขาถึงทางเลยเขาไปถึงทางเดี๋ยวมันตื่นอีกย่อยย่อยย่อย ย่อยย่อยย่อยล่ะย่อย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 อยู่อยู่อยู่ย่อยย่อย ย่อยย่อยย่อย ย่อยย่อยย่อย ร้อยสี่สิบอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเพิ่นจะตื่นกล้องนะครับ
บ่บ่เกินร้อยสี่สิบดอก ยอยอยอตื่น
อ่า
แต่มันอีหลีก็ดี
เจ็บขาแล้ว
ยอยละยอยอยอ
ตีนบางวะ เขา เจ้าของเก่าคนเลี้ยงใส่พื้นปูนนี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปละเดี๋ยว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 
เรื่องพื้นปูนบ่ครับ
ประมาณ
ร้อยสี่สิบอยู่เนาะเสียเนาะ
ครับแม่นครับ
ร้อยสี่สิบ
เอาคือว่าเขาต้องปาดเลย
เฮ็ดได้ยังสิเศร้าพื้นบาง
เอานั่นมันน้ำเขียวหด เพื่อนเคยอยู่คอกกันซีเมนต์
เงี้ยเนาะ
คักโคตร เอาน้ำเกียร์หดสู้เศร้าสู้แรงเดี๋ยวก็หาย
เท้ามันนี่บ่ครับ
หมดพื้นบ่
อ่าหด
แม่นครับเกียร์เกียงเนาะเนี่ยเกียร์ใส่เกียงใส่หยังเนาะนี่
อืม
หดเลยของผมก็เคยเป็น ผมก็ซื้อมาเพื่อยืนคอกซีเมนต์นี่แหละ
พื้นบาง เหยียบหินเหยียบหยังแน่นี่ก็
หนุนตีนยกขาแล้วแหล้ว
อืม
มันพื้นบางมันอยู่พื้นซีเมนต์
ครับ
ไหวมันคือบ่ออกบ่เข้าเลย
ดึงออกไหม
คันควายจะมีลักษณะเจ็บตีนนะครับ ปาดเพิ่นบอกว่า แหวน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือหด ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
หรือจะไล่ก็นั่นก็ได้ครับเอาจนเอาจนหายดีก็ได้ครับ
หรือหลายกว่านั้นนะครับอ่า เอาจน เราหายดีนะครับ
เพราะว่าให้มันเศร้าปุ๊บปั๊บก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันได้เป็นหนักแล้วก็ต้อง
จนเดินเป็นปกติ ครับผม มันต้องรักษาเนาะ
ต้องต้องใช้เวลาเนี่ย
อ่า ใช้เวลา
แล้วหัวจะเป็นบ่มีปัญหา
ครับ
เส้นเส้นอุ้มท้อง หนักหนาท้องนี่
ครับผม
เพราะว่าเขาบ่บ่นิยมใส่ขอบพื้นซีเมนต์ดอกมันอีหลีก็ได้
แม่นี่เขา จุดเด่นนะครับเขา เขาลักษณะใดครับ
น่าจะมีเชื้อมูหลา ประมาณยี่สิบห้า
เขาเพิ่นเป็นทรงใดนี่
ถ้ามันตามภาษาผม
เขาเขาเอิ้นเขาหยัง
อ่า
เว้าเขาเอิ้นว่าเขา
เขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาตร
อุ้มบาทนะครับเขาอุ้มบาท
แต่มันเว้าตามภาษา
อ่า
เขาวง
พ่อใหญ่พาเอิ้นเด้
ครับผม ผู้ใหญ่พาเอิ้น
บ้านเราเอิ้นเขาวงเขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาตรเท่านี้
นี่ครับผม
เพิ่นออกมาเพิ่นสิสูงเด้ สิ คันออกมานี่สิสูงสินั่นกูมูเลย
อันนี้
คันเต็มๆน่าจะโอเคอยู่
แม่นี่พ่อก็สิมาขุนไว้จักหน่อยก่อน
ครับเพราะว่าผมผมเพิ่งนำเข้า
เพิ่งเอามานะครับจากพิษณุโลก นะครับมาไกล
ครับเจ้าอีหยังไงเถ่า ใบใบเพิ่งเฮียแบงเพิ่งส่งมาให้ฮอดมื้อเช้า ลืมใบ
ใบที่ทับบ่ครับ
ลืมใบทับลืมใบผสม
ใบทับ อืมลูกเพิ่นนะครับนี่
ลูกเพิ่นเป็นลูกกลมครับ
ลูกกลมนะครับลูกไส้
ยังยังยังบ่รู้จักว่าพ่อตัวใดแต่ว่ากรมปศุสัตว์ครับ
ครับ ลูกกลมทับนะครับ
งามน้ำนมดี ไว้มันนี่ก็เลย
งามน้ำนมดีนะครับ
ก็เลย
ชมจากข้างนอกนี่นะครับ
ก็เลยมัก ครับกล้องฟ้าไว้
ทับกล้องฟ้านะครับ
ครับ
ทับกล้องฟ้ามา
กล้องฟ้ายังบ่ผ่านครับทับวันที่หก
ยังบ่ทันผ่าน
ยังครับครับ
ความสูงเบิ่งจากตรงนี้นี่
ร้อยสี่ห้าบวกครับร้อยสี่ห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบ ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ว่าสูงสูงอยู่ครับ
ว่าสูงกว่าหมู่
ครับสูงกว่าหมู่
เล่าเล่าให้มาใหม่ผมบ่ทันได้อยากแต่งแต่งดังแต่งหยังอยู่ยังหงุดหงิดอยู่
ครับ
เออยังยังหงุดหงิด
ว่าจิตใจหายกัน
เลยเลยบ่ทันได้อยากแต่งเข้ามัน
ครับ
กินข้าวเหนียวบ่ทันเป็นเว้าเว้าเว้าลาวก็บ่ทันรู้เรื่องอยู่
พอเล่าพันรู้เรื่องครับ
ต้องได้เว้าไทยนำ
จะมีชาวเกษตรกรนะครับ เพิ่นก็อยากรู้รู้เรื่องในการเลี้ยงดูนะครับ ของคอกของพ่อนะครับ มีการวิธีการเลี้ยงดูจั่งใดนะครับ
ผมผมเลี้ยงแบบตาพ่อตาแม่พาเลี้ยงคือเลี้ยงยามมื้อเช้าออกแต่เช้าหกโมงครับตีห้าครึ่งหรือหกโมงผมสิปล่อย ประมาณสองโมงบ่เกินสามโมงผมผมต้องเอาเข้าห่ม
ประมาณสองสามโมงเขาห่ม
ครับ
ครับผมเอาออกไปแต่เช้านะครับ
อิ่มบ่อิ่มก็อย่าต้องเข้าห่ม
อืมครับผม
ครับบัดนี้ก็
เขาห่มเขาห่มนี่ เอาไปไว้
ห่มนำต้นไม้ครับห่มคอกบ่ได้ดอกร้อน
อืมครับผม
ต้องเอาเข้าห่มนำต้นไม้จั่งเย็น
ครับ เขาห่มฮอดจักโมงมื้อนี้ครับ
บ่ายสามครึ่งพู้นล่ะครับอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้เขาห่มอยู่ตลอด
ครับบ่ายสามครึ่ง
จนฮอดบ่ายสามครึ่งนะครับสามโมงแลงนะครับ
ก็ถ้าถ้าผมบ่มีหญ้าเตรียมไว้นี่ผมสิเลี้ยงจนฮอดค่ำพู้นล่ะครับตะเว็นตกดิน
ถ้าเกิดว่าเราบ่มีหญ้านะครับ
บ่บ่บ่กะว่า
เราบ่ได้เกี่ยวหญ้าไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าผมบ่ได้เกี่ยวหญ้าไว้นี่ผมสิเลี้ยงจนค่ำ
อ๋อให้อยู่จนค่ำ
บ่กำหนดว่าจักโมงจักโมงนี่นะเลี้ยง
ครับ
จนจนเห็นสวงขึ้นสวง คิดว่าอิ่มพู้นล่ะ
ครับ
ผมสิเลี้ยงจั่งซั้น
ครับ มีอาหาร
อาหารเสริมบ่ครับ
บำรุงอาหารเสริม
อ่าพวกที่จ่อยหลายนี่ผมก็เสริมมั่งครับเสริม
จะเป็นอาหารพวกใดครับ
หัวอาหาร
เป็นหัวอาหาร
ครับ
หัวอาหารนะครับผมเป็นอาหารเสริม
หรือตัวใดที่ที่ผมนำเข้ามันเคยกินแต่ผมก็ต้องให้กินเพราะว่าผมย้านมันนั่น
ที่เรามา
ครับ
ถามจากเจ้าของเก่าเขาเนาะอ๋อครับผม
ครับถามต้องถาม ถ้ามันเคยกินเราต้องให้กิน
เขาเคยกินครับผม เขาเคยกินมาแบบนี้นะครับเราก็ต้องให้
ถ้าขาดถ้าขาดไปย้านมันโซกนะครับย้านมัน
ครับผมก
คอกคอกนั้นบ่ว่าแล้วคอกนั้นเลี้ยงบ้านๆเลยล่ะบ่เคยมีอาหารเสริมในคอกนั้น
เลี้ยงบ้านเลยมั้ยครับอ่า จะบ่มีอาหารเสริมนะครับ มีแต่หญ้าล้วนๆ
ครับหญ้าล้วนๆ
ครับ มีแต่หญ้าล้วน ครับผมถ้าเกษตรกรนะครับ คนใดสนใจนะครับ ผมสิขอเบอร์พ่อนะครับ ไว้พร้อมนะครับ พ่อสนั่นนะครับ พ่อบอกเบอร์ไว้ให้พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
สามเจ็ดหกหกครับ
สามเจ็ดหกหก นะครับ พ่อสนั่นนะครับบ้านหัวขัว
ครับ
อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจพ่อเพิ่นกัด แบ่งได้อยู่
ก็
นะครับ <laughs> โทรมาฟังมาถามเบิ่งราคาหรือว่า
มาเบิ่งก่อนครับถ้า
มาเบิ่งก่อนนะครับ มาเบิ่งท่านถูกใจครับผม
ถ้าเว้าถือกันก็ บ่แน่ <laughs> แต่ว่า
<laughs> อ่า
อย่าให้โปรโมททางนี้เถาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเป็นขี้ตั๋วกันมาฮอดแล้ว
<laughs> อ่า อ่าครับผม ให้เห็นด้วยตาดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ของ มามามาดูซะก่อน
อ่าครับผม ให้เบอร์ไว้กับครับผม
เว้าถือข้อกันอาจสิ อาจสิมีตัวปล่อย
ครับ ให้เบอร์ไว้เพื่อ เกษตรกรเพิ่นสิถามทางมานะครับ
ครับ
อ่า ถามทางมา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ